ก็โอเคนะครับกลับทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมนะครับไอ้นะมันอยู่เกม Free Fire นะครับผมวันนี้ผมจะมาสุ่มมันนะ รู้สุ่มอะไรดีอะสุ่มโกโจหรือสุ่มหมัดดีนะ
少し乱暴しようか。
หมัดก็เท่นะ โกโจก็เฟี้ยว
おはよう。
เดี๋ยวรับของมาก่อนของมาแล้วก่อนของนี่มา รับ พันเพชรเดี๋ยวก็
少し
กำต่อ อันนี้มารับ80 40 40รับ เพิ่มฟูแล้วก็มาสุ่มกันครับอยากได้เนี่ย2,550 50 2,569ขอให้ได้ปะ ปุ๊บ โอ้50เพชรไอสัตว์ นาหีสุ่มโกโจดีกว่ามา
少し乱暴しようか。
ก็มาเริ่มกันครับว่าจะได้หรือไม่ได้มา2,400มันจะไม่ได้เลยสองคนเนี้ยจะไม่ได้เลยสุ่มเถอะมา ลงแสดงไปเลย
お前に任せてよかったよ。
ไอ้กะติอันตีแล้วหนึ่งตัวแค่นี้อ่ะอันแรกอ่ะ ไม่มา ไม่มาโอเคเสียงพูดไม่มาคือไม่มา อย่างมึงก็จริงเลย
お前に任せてよかったよ。
มาแล้วไอ้เหี้ยสอง ขอได้เถอะอันเนี้ย ไม่ได้ไอ้เหี้ย หมดเยอะเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ โหมึงก็จริงเนี่ย
お前に任せてよかったよ。
มาเหี้ย ไม่จะมาสัตว์ สาบแม่งไอ้เหี้ย ไม่มา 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 ไม่มาไอ้เหี้ย อ้าวไอ้เย็ดเคไม่มา ไม่มาไอ้สัตว์ ไอ้เย็ดเคเหี้ยแม่งขาดไอ้สัตว์ สุดยอดไม่ขาดไอ้เหี้ย ขาดเยอะเลย ขาดเยอะเลยสอด
おはよう。領域展開。
เยอะเลยสอด
領域展開。領域展開。領域展開。無料領域展開。
ขาดเยอะเลยสอดไอ้เหี้ย หมดพรแล้วนะหมดพรเนาะ
少し乱暴しようか。
พอแล้วนี่พันวะ แค่มันขายเนาะไอ้เหี้ย
少し
เสียเวทแม่งหมดพันละไอ้สัสหมดพันเลย
許可なく見上げるな。
อืม ไม่ต้องเติมเพื่อนอีกเหี้ย ขาดหน่อยเหี้ยต้องเติมเพิ่มไอ้เหี้ย เติมเพิ่มไอ้เหี้ย อ๋อเดี๋ยวตัดไปจนเติมเพิ่มครับ ตัดไปใน1,800นะไอ้เหี้ยแม่งโอ้โหไอ้สัส
少し乱暴しようか。
พวกด่าแดงไอ้เหี้ย 1,000นะสัสไอ้เหี้ย1,000นะสัส โอ้โหชี้การันตีชัวร์เลย
お前に任せてよかったよ。
เออมา ขอใน1,500นี้ขอหมดได้ไหม ไม่มา ขอเถอะ ไม่มา ขอเถอะ ไม่มาไอ้เหี้ย ไม่มาไอ้สัตว์ ไม่มาไอ้สัตว์ ไม่มาจริงเหี้ย ขอ รอบท้ายได้สัตว์
お前に任せてよかったよ。
เอ้ยโอ้โหเหี้ยโอ้โหมาตายเหี้ยเจ๊ หมดไป1,000ไอ้เหี้ย หมด1,000เหี้ย 1,000หมดพันเพชรเดี๋ยวขึ้นให้นะหมดนี้นะครับ มีเพชรนะไอ้เหี้ยกูสุดยอดเลย
大丈夫。僕。
หมด1,000 กว่าบาทไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย1,000 กว่าบาท
領域。
ไอ้หมัดเนี่ยเหี้ยหมัดได้หรือเปล่า ผมดิ โอ้ยเหี้ย โคตรจอกเลยเหี้ยหมัด ทั้งที่ไอ้เหี้ยไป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  เหี้ยลองไปเล่นกันดีกว่าไหมสัตว์กูโจกูไอ้เหี้ย มา เย็ดเคกูโจกู ติดตั้งเลยเย็ดเค เหี้ยหมัดไสยเวทกูไอ้เหี้ยไป โกโจกูต้องมาไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย แม่งเสียเงินอย่างเยอะเลยเหี้ย
The young Tatsuya knows how to get things done.
ไปไอ้ สัตว์ กูมาแล้วไอ้ เหี้ย มา
I've done this 1,000 times.
คืออะไรวะอ๋อฟัน
In virtual reality.
I will ensure the Yagami name lives on.
ไปตรงนั้น
ไปไป เพื่อนมานี่หว่า ไหนเพื่อนไม่มาเฮีย ขึ้นมาแล้ว ไปไปไป แม่งของนู้นไอ้สัตว์ หัวแตกเลยกู หัวแตกแตวเลยเฮีย กูโจตายกูโจตายเฮียช่วยด้วยกูโจตายเฮีย
First blood.
ขอบคุณนะ
โจตายเฮียดูไปดูแล
ช่วยด้วย
ไม่กูโจจะตายอย่างงี้ไม่ได้กูโจจะตายอย่างงี้ไม่ได้ตาย
Double kill.
ตายไปเลย กูโจกูตายห่าหัวแตกไอ้สัตว์หัวแตก เฮียกูหัวแตกไอ้เหี้ย
When one opportunity closes a door,
อะไรเนี่ย เอา
you can just bust that door back open.
นี่ก่อน เอา
ไปตรงนั้น
เอานี่มาเอา ตัวนี้ โชคดีไปกันต่อไอ้เหี้ย ไอ้ช็อตตายเหี้ย ไป เหี้ยฝั่งนู้น จริงจัด ข้างหน้ามีตัวมั้ยน่ะข้างหน้าเลย
พบศัตรูแล้ว
First blood.
ขอบคุณนะ
ข้างหลังมาชัวร์ ไอ้เหี้ยหลัง
ไปตรงนั้น
ตายเหี้ย
Double kill.
สวย สวยสวยสวยชื่อก็โจด้วยกูจะตาย
ขอบคุณนะ
อยู่โจตายยังไม่ได้
ของอยู่นี่
ขอบคุณนะ
เอา อันนี้ก่อนนะ
ไปตรงนั้น
ไป บอลได้บอลได้บอลไป โอ้โหไม่สวย เอาไป
พบศัตรูแล้ว
นู่นบอกเลย ตัว นี่ไหนวะ มันฟื้นหมดเลย
First blood.
ตายหนึ่ง ไม่ถวายมั่งน่ะ
Double kill.
สวยสวย สวยเกิดสวยเกิดไอ้
That's what happens when you meet the business end of my fist.
เอานี้เอาวางไว้ตรง
ของอยู่นี่
นี้ก่อน
ไปตรงนั้น
เอานี้มาก็เอาเนี่ย เปลี่ยนใหม่หมดเลยเนี่ยเมื่อกี้ไม่เห็นเลยเปลี่ยนใหม่ร้านใหม่หมดเลยนี่หว่า โอเค นี่พอเอาแค่นี้พอเราเก่งพอ <laughs> พอแค่นี้พองั้นน่ะไปตัดกันต่อ เข้าไปได้เฮียหนึ่งตัวนั้นน่ะ
First blood.
ฮิวก่อนฮิวก่อนเฮียไม่ได้พอ นั่นไหนมันน่ะไอ้เฮีย
ขอไอซ์วอลหน่อย
Double kill.
ไอ้เฮียกูเห็น ตายไปไอ้เฮีย <laughs> เห็นเนี่ยก็เห็นแล้ว
That's what happens when you meet the business end of my fist.
ไอ้ เฮีย นี่ก่อน เอานี่
ไปตรงนั้น
ส่วนเราก็เอาเกาะมาครับโอเค เปลี่ยนนี่มาเป็นลูกซองดีกว่าลูกซอง
ของอยู่นี่
ลูกซอง
พบศัตรูแล้ว
เหี้ยงูตัวหนึ่ง อะไรวะเปื่อยมั้งน่ะ อ๋อเห็นละ ข้างบนเลยเต็มพิกัดข้างบนน่ะ มันแตกฟรีเนี่ยครับอย่างเงี้ย
ขอบคุณนะ
First blood.
skill cooldown อยู่
領域展開。無料空所。
อ่ะเชี่ยกูไว้เหรอวะ ชนะไอ้เหี้ยยิงโง่ชนะเฉย
Double kill.
ชนะเฉย เย็ดแม่ชนะเฉย เดี๋ยวก็ ออกเกมไอ้เหี้ย
That's right. You think you can take me? You can't!
สุดยอดเลยแม่งสวยจัดสวยจัด สวยจัดนะ เหี้ยแม่งมี200มัน <laughs> นำกูใหญ่เลยเหี้ยคุยกูไม่ซื้อเลยยัดแม่มึงตังกูเหี้ย
今日少し乱暴しようか。
กูไม่ มันก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าใครมีอะไรอยากให้เล่นหรือคอมเมนต์ก็บอกกันได้นะครับผมมีผมเล่นให้นะไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ